เริ่มต้นนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะเริ่มด้วย Magic Ring จากนั้นถักโซ่1ล็อกห่วงไว้นะคะ ต่อไปค่ะเราก็ถัก X นะคะจำนวน 6x ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงเส้นสั้นนะคะ ให้มันมาชิดกัน แล้วเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแถวแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นแถวที่2กันค่ะ แถวที่2นะคะ เราก็เริ่มต้นแถวด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก V นะคะจำนวน6ครั้งค่ะ เราจะได้ V ทั้งหมด6หลักนะคะแถวที่2ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่3กันนะคะ แถวที่3ค่ะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1 แถวนี้นะคะ เราก็จะถัก X ค่ะ สลับกับ V นะคะ แถวนี้เราจะถัก XV สลับกันจำนวนทั้งหมด6ชุดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยค่ะ แถวที่4นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะถัก X ค่ะ แล้วก็ V แล้วก็ X นะคะ เราจะถักนะคะ X V X X V X นะคะ สลับกันแบบนี้จำนวนทั้งหมด6ชุดนะคะ จนจบแถวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มแถวที่ 5 กันนะคะ ต่อไปค่ะเราก็เริ่มต้นแถวที่ 5 นะคะ ด้วยโซ่ 1 จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X ค่ะจำนวน 5 หลักนะคะ พอเราได้ครบแล้วนะคะ 5 หลัก ต่อไปให้เราถัก W นะคะ หรือว่า X 3 ตัวในหลักเดียวนะคะ เราก็จะถักแพทเทิร์นนี้จำนวนทั้งหมด 4 ชุดนะคะ เราก็เริ่มชุดต่อไปค่ะ X นะคะจำนวน 5 หลักค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ถัก W นะคะ หรือว่า X 3 ตัวในหลักเดียวค่ะ มันก็จะเป็นมุมนะคะ เราก็ถักอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมนะคะ W นะคะ คือตัวสุดท้ายของแถวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ แถวที่ 6 นะคะ เราก็จะถักโซ่ 1 และถัก back loop นะคะ X ค่ะจำนวนทั้งหมด 32 หลักนะคะ ก็ถักแบบเดียวกันทั้งแถวเลยนะคะ อันนี้เราจะเริ่มขึ้นตรงก้นถ้วยของคัพเค้กนะคะ ให้มันเป็นทรงตั้งขึ้นไปค่ะ ก็ถักให้จบแถวเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแถวที่ 7 กันนะคะ แถวที่ 7 ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นนะคะด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก X นะคะจำนวนทั้งหมด 32 หลักค่ะ เรานะคะจะถักแถวที่ 7 ถึงแถวที่ 10 เนี่ยในแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสามารถกดหยุดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะเพราะนิดาไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดเนาะ ยังไงก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในแถวที่ 11 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถึงแถวที่ 10 ต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นแถวที่ 11 นะคะ ด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะถัก x ค่ะ จำนวนทั้งหมด 22x นะคะ ก็ถักวนไปแบบนี้ค่ะ แถวที่ 11 เสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คดูนะคะว่าเราถูกหรือเปล่า ถ้าเราทำถูกนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือจำนวนทั้งหมด 10 หลักนะคะ เช็คเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มถักโซ่ 1 ค่ะ พลิกงานกลับนะคะ เพื่อถักแถวที่ 12 นะคะ ค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ตั้งแต่แถวที่ 11 นะคะ จนถึงแถวที่ 14 นะคะ กดหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะรอบนี้นิดาไม่ได้ทำให้ดูนะคะ มันถักเหมือนเดิมเลย พอเราได้ครบ 14 แถวแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นต้นแถวที่ 15 ค่ะ ด้วยโซ่ 1 แบบเดิมนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะถัก x ค่ะ จำนวนทั้งหมด 22 หลักค่ะ และต่อด้วยโซ่นะคะ จำนวน 10 โซ่ค่ะ ในแถวที่ 15 นี้นะคะ ได้ครบ 22x แล้วนะคะ ต่อไปถักโซ่ค่ะ จำนวน 10 โซ่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานค่ะ ตรงระหว่างโซ่ 1 แล้วก็ x ตัวแรกของแถวนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 15 เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นแถวที่ 16 นะคะ ด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ค่ะจำนวนทั้งหมด 32 หลักนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ถักไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถักแถวที่ 17 กันเลยนะคะ แถวนี้นะคะเราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก x นะคะจำนวน2หลักค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก A นะคะ หรือว่าลดหลักค่ะแบบนี้นะคะ แถวนี้เราจะถัก x 2หลักแล้วก็ A นะคะจำนวนทั้งหมด8ชุดค่ะ ก็ถักให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันแถวที่ 18 นะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก XA แล้วก็ X นะคะ แถวนี้ค่ะเราจะถัก XAX นะคะจำนวนทั้งหมด 6 ชุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่ 19 ด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X ค่ะ แล้วก็ถัก A ค่ะ แถวนี้นะคะเราจะถัก XA XA สลับกันจำนวนทั้งหมด 6 ชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 20 ค่ะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก A นะคะ ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับตัวคัพเค้กของเรานะคะ พอเราถักครบทั้งหมด 6A แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยค่ะ ดึงไหมขึ้นมานะคะ นิดนึงนะ เราก็ตัดไหมค่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เข็มค่ะ เย็บไหมพรมนะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ ให้ ตรงจุกค่ะ มาชิดกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ ตรงก้นมันนะคะนิดนึง จากนั้นค่ะเราก็ใช้หน้าตุ๊กตานะคะ ตัวเล็กนะคะ อันนี้ที่นิดาทำนะ ใส่เข้าไปค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตัวท็อปปิ้งกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เราก็จะขึ้นด้วย Magic Ring เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถักโซ่1เพื่อล็อก และเราก็ถัก X นะคะจำนวน 6x ค่ะลงไปในห่วงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ดึงเส้นสั้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานได้เลยค่ะ แถวที่2นะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก V นะคะจำนวน 6V ตามแพทเทิร์นที่ดาขึ้นไว้ให้ดูด้านบนเลยนะคะ แถวที่2นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่3นะคะ กันด้วยโซ่1ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ถัก X นะคะ ถัดไปค่ะถัก V นะคะ แถวนี้ค่ะเราจะถัก X V สลับกันนะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็มาเริ่มแถวที่4นะคะ แถวนี้เราก็เริ่มด้วยโซ่1ค่ะ ต่อไปนะคะเราถัก X นะคะ ถัก V ค่ะ ถัก X นะคะ แถวนี้เราจะถัก X V X X V X นะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดงานได้เลย เดี๋ยวเรามาถักแถวสุดท้ายกันนะคะ แถวที่5ค่ะ เราก็เริ่มด้วยโซ่1นะคะ แต่ว่าแถวนี้เราจะถักเกี่ยวเส้นหลังนะคะ หรือว่า back loop นั่นเอง พอเราได้โซ่1นะคะ จากนั้นเราก็ถัก x นะคะ 2x ค่ะ ดูตามแพทเทิร์นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก x นะคะ แล้วก็ T ค่ะ แล้วก็ F นะคะ ลงในหลักเดียวกันนะ จากนั้นค่ะ หลักถัดไปเราถัก F นะคะ แล้วก็ถัก T ค่ะลงหลักเดียวกัน ต่อไปถัก X นะคะในหลักเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราก็ถัก C นะคะจำนวน3หลักค่ะ C 1 C ที่2นะคะ C ที่3ค่ะ หลักถัดไปนะคะเราก็ถัก X ค่ะ ถัก T ค่ะลงในหลักเดียวกัน ถัก T หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ถัก X ค่ะลงในหลักเดียวกันกับ T ตัวนี้นะ ถัดไปค่ะให้เราถัก C นะคะ จากนั้นค่ะ เรานะคะก็จะถักโซ่นะคะจำนวน6โซ่ค่ะ ต่อไปให้เราถัก X นะคะ ลงบนโซ่หลักที่5ค่ะ หลักที่4ค่ะ หลักที่3นะคะ แล้วก็ T ค่ะ หลักที่2 T บนหลักที่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก C นะคะ หรือว่าปิดงานค่ะ ลงตรงหลักถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ถัก X นะคะ ถัก T ค่ะ ลงหลักเดียวกัน ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกันค่ะ หลักถัดไปค่ะ ถัก F นะคะ พอเราได้ F แล้วก็ถัก T ค่ะ ลงหลักเดียวกัน ต่อไปถัก X นะคะ ในหลักเดียวกันค่ะ หลักถัดไปนะคะ เราถัก C ค่ะ ถัดไปนะคะ เราก็ถัก X ค่ะ พอเราได้ X แล้วนะคะ เราก็ถัก T ค่ะ ลงหลักเดียวกันนะคะ ถัก F ค่ะ ตามแพทเทิร์นเลยนะ ถัดไปค่ะ เราก็ถัก F นะคะ พอเราได้ F แล้วเราก็ถัก T ค่ะ ถัก X ค่ะ ลงหลักเดียวกัน พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ถัก C ค่ะ พอเราถัก C แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ค่ะ จำนวน 6 โซ่นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ถัก X นะคะ ลงหลักที่ 5 X ลงหลักที่ 4 X ลงหลักที่ 3 นะคะ แล้วก็ T หลักที่ 2 แล้วก็ T บนหลักที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ C ค่ะ ปิดงานบนหลักถัดไปได้เลยนะคะ ตามแพทเทิร์นนะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ถัก X นะคะ ถัก T ค่ะ หลักถัดไปนะคะ ถัก T ค่ะ แล้วก็ X นะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะ ถัก C ค่ะ และหลักถัดไปนะคะ ถัก X ค่ะ ถัก T ค่ะ ลงหลักเดียวกัน ถัก F ค่ะ ลงหลักเดียวกันนะคะ หลักถัดไปถัก F ค่ะ ต่อไปถัก T ค่ะ ลงหลักเดียวกัน ถัก X ค่ะ ในหลักเดียวกัน จากนั้น C นะคะ บนหลักถัดไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ C ปิดงานได้เลยนะคะ ณ จุดเริ่มต้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเป็นท็อปปิ้งเนาะ นี่เราอาจจะเรียกว่าเป็นนมเป็นครีมอะไรอย่างเงี้ย ราดบนตัวคัพเค้กของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตัดไหมได้เลย เพื่อนๆจะถักแบบให้มันเป็นรอยหยักต่างจากของนิดาก็ได้นะคะ แล้วแต่เราได้เลยนะคะ เรานะคะก็เก็บซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในใต้ท็อปปิ้งของเราได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ มาทำลูกกลมๆนะคะ กันเลยค่ะ เราก็เริ่มต้นด้วย Magic Ring นะคะ จากนั้นเราก็ถัก X นะคะจำนวน 6x เหมือนเดิมเลยนะคะ นิดาก็จะขึ้นต้นคล้ายๆกันเลยเนาะ 6x เหมือนกันนะคะ พอเราได้ 6x แล้วนะคะ เราก็ดึงเส้นสั้นเข้ามาให้มันติดกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ปิดงานค่ะ แล้วถักโซ่1เพื่อเริ่มต้นแถวต่อไป แล้วก็ถัก V นะคะจำนวน 6V ค่ะต่อไปแถวที่3นะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก x จำนวน 12x ค่ะ แถวที่3และแถวที่4นะคะ เราถักเหมือนกันเลยนะคะ เราก็กดหยุดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เราก็ไปถักให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นแถวที่5ด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก A นะคะ รวบ2หลักเข้าด้วยกันนะคะ เราจะถัก A นะคะ ทั้งหมด6หลักนะคะ ในแถวนี้พอปิดงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงไหมนะคะ ให้ยาวนิดนึงนะคะพอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ ให้เต็มค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็เย็บปิดงานได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาเย็บติดกับตัวครีมราดด้านบนนะคะ เราก็กำหนดจุดที่เราจะวางไว้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดาก็จะใส่จำนวน2ลูกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นิดาก็จะใช้ลวดนะคะ นำมาทากาวค่ะ จากนั้นนะคะ นิดาก็จะพันนะคะไหมพรมเข้าไปค่ะ แล้วก็จะจิ้มไปบนตัวคัพเค้กของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราทำนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกัน ขั้นตอนประกอบนะคะ นิดาก็จะค่อยๆนะคะ ใช้กาวหยอดนะคะ ก็ใช้เข็มหมุดในการจับไปด้วยนะคะ ค่อยๆทำค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถใช้เข็มเย็บก็ได้นะคะ เอาหน้าตุ๊กตาออกก่อน แล้วก็ใช้เข็มเย็บนะ